เกมนี้นะครับ SEAL กับ SWAT นะครับ เป็นคู่รองสุดท้ายนะฮะ SWAT นี่ก็จะเก๋าประสบการณ์นะครับ
ดูจากชื่อแล้วก็เป็นหน่วยเหมือนกันหน่วยซีลหน่วยสวาท
ซิลหน่วย SWAT อยู่ฝั่งโน้นหน่วย SEAL อยู่ฝั่งนี้นะฮะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
บังหัว
SWAT อยู่ฝั่งโน้น SEAL อยู่ฝั่งนี้นะครับ เสียงบังเกอร์คนในที่
โอ้โห
สวัสดอยู่เชียงใหม่นะครับ
SWAT อยู่เชียงใหม่ครับ โอ้โห
แม่ใครจุดประทัดกวนตีนครับ โอ้โห
ลาย ลาย
อ้าวรูดเหรอ
เดี๋ยวอ่ะแก
ฮะ กะ
มีเสียงประทัดแล้วเดี๋ยวมีแห่สิงโต
อันนี้เป็นดิวิชั่น2นะฮะเป็นเล่นราวเดียวนะครับ แจ็คก็เข้าใจนะผันตัวเองมาเล่นดิวิชั่น2คือเล่น2รอบไม่ไหวไงตามอายุ
เออ
ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นราวเดียวสบายเว้ย วิ่งรอบเดียวพอ เรียบร้อยนะฮะ